มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ได้รับความเสียหาย โดยเมื่อวานนี้ที่บริเวณบ้านเลขที่สามหมู่สามตำบลหีบอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่นายนพภาเจริญผลซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับความเสียหายทั้งหลังการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งใจในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น